เก็บมาแบบนี้ทุกคน เก็บพันมาแบบนี้ ในนี้ก็ประมาณโหหลายร้อย หลายร้อยต้นนะ หรือว่าหรือว่าห้าสิบหกสิบต้นผมก็บ่แน่ใจเป็นหลุมแล้วเพิ่นก็เก็บพับมาแบบนี้นะ นี่ นี่ทุกคน นึกว่าเพิ่นรับจ้างบ่เป็นได้นี่ฮะ
โอ้ยก็เปลี่ยนตัวเนาะใช้เงินยังเป็นเนาะ
อ๋อ ใช้เป็นเงินยังเป็นที่ ฝ่ามือ เขาจะเอาขนาดขนาดนี้เลยเนาะคืบเดียวพอ เอาเอาก้าถาดมันดำ แต่อาจสิปวดหลังคักบาดนี้ให้กล้าดำก่อน
ปวดโพด
<laughs> คักเลยนะ
ปวดแล้วสั่นบึ้นๆอยู่
ว่าแต่ก่อนแห้งยากกว่านี้ตัวเนาะซักลุงเนาะ แต่ก่อนซักลุงคู่มือนี่แทบสิบ่เห็นเลยซักลุง
ซักลุงมักจกขายอยู่
อืม นั่นนี่ แม่นเหรอ
บ่ได้
แม่นได้มีอยู่นี่
บ่แม่น
โอ้คือคือแท้สะ เออบ่แม่นดอกสาวเนาะ
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นเออมี่ลูกเออมี่ไข่อยู่เฮือนพุ่น
อ๋อเพิ่นบ่มาบัดติ
เออ
เมื่อใส่น้องสาวนี่
เอ้ย
เอ้ยอ๋ออ๋อต้องแช่น้ำก่อนเพื่อที่จะให้มันดึงง่ายแล้วก็ดึงออกแบบนี้เลย อืม
ดึงฮุบใส่กระตานี่แล้วโลด
วิธีเอาไป อันโยนนะครับ ได้จักถาดอ่ะนะ
ได้สองค่ะ
ได้สองถาดตะกร้าหนึ่งฮะ ตะกร้านี่ผ่านสมรภูมิเป็นอย่างเออกระตากระตา
กระตากระตา กระตา กระตานี่บ่ได้ไปไส
บ่ได้ไปใส่ เอามาไว้ใช้อันนี้อย่างเดียว
มันเจ้าของบ่พาไปหาใด
อ๋อ บ่ได้คือบ่พามันไปเก็บเห็ดเนี่ย
บ่บ่ไปบ่ทัน
บ่หมานติ
<laughs> บ่มา
อืม
เลาะแต่บ้านนี่แหละ
รอแต่บ้านกระตานี่รอบบ้าน
ค้นค้นเลาะกระตาบ่ได้
<laughs> อ๋อคนรอบบ้านนึกว่ากระตารอบบ้าน สวัสดีครับทุกคนเมื่อนี้สิพามาเบิ่งนาโยนนะครับหลายคนบอกว่าบ่เคยเห็นนาโยนเลยเพิ่งสิเคยเห็นนะแต่ว่าแต่ว่าอยู่นี่หาเฮาสิ โยนหลายรอบแล้วหลายปีแล้ว ป้าไม่เอาขึ้นเลยโอ้ อันนี้คือได้จากอันนี่ฮะจากถาด
นะตัวนี้เอา
สิบกว่าถาดนะครับเพิ่นโยนแบบนี้เลยมาเบิ่งมาเบิ่งถาดเพิ่นแล้วเพิ่นเก็บมาแบบนี้นะ เก็บมาแบบนี้ทุกคน เก็บพันมาแบบนี้ ในนี้ก็ประมาณโหหลายร้อย หลายร้อยต้นนะ หรือว่าหรือว่าห้าสิบหกสิบต้นผมก็บ่แน่ใจเป็นหลุมแล้วเพิ่นก็เก็บพับมาแบบนี้นะ นี่ นี่ทุกคน นี่คือ ก้าถาดนะครับก้าถาด ก็จะประมาณนี้นะครับก้าถาด แล้วบ่อนเพิ่นบ่อนเพิ่นอันเพาะกะสิเพาะอยู่ในสวนนะครับแล้วก็ มาแบบนี้นะเดี๋ยวผมสิพาทุกคนย่างลงไปเบิ่ง ว่าสิเป็นจังได ทุกคนไป อันนี้ฮะ บ่รู้ว่าตะกร้าหรือเข้าผายนะขึ้นมาขึ้นทีแท้ นี่ อันนี้เป็นโยนไปก่อน นะอันนี้เป็นโยนอยู่นี้ เดี๋ยวสิพาย่างลงไปเบิ่งเขาเจ้าโยนทางใต้ ทุกคนมา เพิ่นจ้างหกคน เพิ่นย่างหกคน จักทาดเบิดนี่
รวมนี่ออกร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบถาดอ่ะสองไร่นี่ฮะ
เออสองไร่นี่
อ่า
ร้อยห้าสิบ
อันนั้นเด้สะอันนั้นจักไร่อ่ะนะ นานะทง
หน้านักซ้ำกัน
ให้นี่ฮะ สามการจะเบิดสองร้อยห้าสิบหรอ
ร้อยร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบอันนี้ก็ร้อยห้าสิบคือกัน
เออ
อ๋อ กระตาคนละกระตาเขาเดี๋ยวไปลงไปเบิ่ง
ตากเหรอ
คนละกระตา ไม่เต้นนี่มันรุดเหี้ยหรอ
วาดไปเลย
อ๋อ
เออไปได้แม่ แล้วเขาตกหาพอดี จะได้หา
แก๊งหมู น้อยเหรอนี่ สร้างสร้างใหญ่เหรอ ป่า ป่าน้ำฮ้อนขนาดเนาะ โอ้ ก็อยากมาเบิ่งหน้านะได้ยินแต่เสียง อ๋อ โคตรเนาะเจ้านี่ ข้าเล่า นึกว่าเพิ่นรับจ้างบ่เป็นได้นี่ฮะ
โอ้ยก็เปลี่ยนตัวเนาะใช้เงินยังเปลี่ยนเนาะ
อ๋อ ใช้เป็นเงินยังเป็นที่ ป่ามึง เขาเจ้าเอาขนาดขนาดนี้เลยเนาะคืบเดียวพอแล้วเจ้าของนา
หุ่นหุ่นไม่ใจส่วนคน
ทางลงมา
ใส่
เด้อไปพุ่น
เอ้า
ของอีแทนกูเด็ก
ของหน้าแหละ
อ๋อ
ใหญ่แทน
อ๋อบ่บ่แม่นของแม่ใจเอานี่
โอ้ของสารนั้นสำเร็จแล้วค่ะสีเขียวโน่น
อ๋ออันนี้ ผายหรือว่าตะกร้านี่
ขาย
ป่าคือที่แท้
พูดของเอ้ยหันค้างงามๆคุณ
อ๋ออันนี้ของเพื่อจะกล้าพายนี่
ยายลุง
อ๋อมีหลายแถวหลายคนเจ้าหาเริ่มตั้งแต่นาโยนลงไป อ๋อ ร้อยห้าสิบถาดพอดีติ บ่เหลือเหรอพอดีเลยสองสองไร่ห้า
นี่หันละร้อยห้าสิบสอง
สองไร่เหรอเท่าเหลือสองไร่
สองไร่แปะ
สองไร่เป๊ะเหรอนี่เหรอ อันนี้ก็ให้นี่ก็สองไร่เป๊ะเหรอ
เป๊ะ
ป่าก็เจ้าคือแบ่งเป๊ะแท้
ต่อกันเบิด
บ่มีน้อยหน้าติ
สร้างขายสร้างเบี่ยง
อยากได้เพิ่มก็ซื้อเอาติ
เออ
ใครอยู่ดอกใครหน้าหลายแบ่งจังไดกับบ่ได้ เบิดเนาะ
เอาไปตลาดเนี่ยตอนนี้ก็ยังค้า
นี่ก็ยังค้าเลยติ เอ๊ะจังเลยบัดนี้ขายเหรอเข้าหา บ่บ่ฮอดกิน ผู้ด่า แม่นแล้วเจ้า ถามเพื่อนพี่ดาเพื่อนพูดนาหลายพี่ดา
อืม
เขาพันโยนเพื่อนผัดดำ
พี่พรฮัน
เจ้าหานะ
อันนั้นเนาะมันบ่มีน้ำเฮ้ย
ตอนนั้นมันบ่มีน้ำค้ำมันต้องได้เอาเบ้ามาเนี่ยมันเหี่ยว
อ๋อ
โยนก็ได้อยู่ของเอ้ยก็โยนดูพอดีโยนได้สองคืนแล้วฝนมากระติดอันนี้ยันฝนบ่มานี่นะ
อืม เอาเบิ่งพยากรณ์อากาศก็คือ
ติดมาเอา
สวดเลยเด้
มาเอา
เป็นอาทิตย์พุดะ
อันนี้
แต่บ่รู้
ได้เอาเบ้ามาลงน้ำ
อ๋อ บ่รู้ว่ามันสิมาอีหลีหรือเปล่า
ถ้านายโยนหันสั่งพอดี
เห็นเป็น เห็นเป็นรูปสายฟ้า
น้ำค่ะ ถ้านายโยน
อืมน้ำพอดีเนาะนายโยนพอดี มันสิพอดีตั้งพอดี
เออ
อืม เอาเอาก้าถาดมาดำแต่อาจสิปวดหลังคักบาดนี่ให้ตาต่ำก่อน
ปวดโพด
<laughs> คักเลยนะ
ปวดแล้วสั่นวุ่นๆอยู่นี่
<laughs> ว่าแต่ก่อนแห้งยากกว่านี้ตัวน้องซักลุงเนาะ แต่ก่อนซักลุงคู่มือนี่แทบสิบ่เห็นเลยซักลุง
ซักลุงหมักจกขาย
อืม นั่นมี แม่นเหรอ
บ่ได้
แม่นได้มีอยู่นี่
บ่แม่น
โอ้คือคือแท้สะ เออบ่แม่นดอกสาวเนาะ
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นเอมี่ลูกเอมี่ไข่อยู่เฮือนฮะ
อ๋อเพิ่นบ่มาบัดติ
เออ
เมื่อใส่น้องสาวนี่
เอ้ย
เอ้ยอ๋อ เอ้ยเพิ่น
น้องยายตุ้ยเหรอ
อืมแต่ว่าดินเพิ่นก็เละพอดีเนาะ ดินเละคักขนาดทุกคน นี่ เพิ่นละ อันกระตานี่ฮะยังแม่นอันมีคุณสมบัติหลาย หาเฮ็ดกานี้หาเฮ็ดปวกเฮ็ดพอเฮ็ดละโงก
เออเมียมดแดงกับอันนี้
เนี่ยไข่มดแดงกานี้ <laughs> หาหอยหาอย่างไรนี้ เอามาได้มันโยนเข้าป่ามาใส่แอลเลยปุ่นอ่ะ
อืม เออ
ได้เท่าไหร่จักถาดถาดนึงเหรอ
อืม
ได้เท่าไหร่ถาดพอดี สองถาดกับพอดีวกไหมเหรอ เอ้าผู้ใดบ่เคยเห็น นาโยนนาดำกระเบื้องนี่นะครับนี่ เด้อดำพร้อมโยนพร้อม ผู้ใดอยากปวดเอวก็ดำ
กลัวอยู่ตรงนั้น
<laughs> ดำก้าขาดนี่คักดิ เอ้ยเพิ่น บัดนี้ฮะต้องอันนั้นนะแม่ ไปซื้อ ซื้อหมวกที่มันเป็นคันห่มฮะนะ แล้วก็เอาฟิวเจอร์บอร์ดมาใส่ทางหลัง
อันนี้ปีกเนี้ยสัก
ยามก้มลงเลยเออ
ปีกแมงดานะ
แม่น อันใหญ่ๆเบาๆครับก้มลงเลย ไม่ได้ก้มกันเป็นคันห่มเลย คู่มือนี่ไม่ได้ ไม่ได้อันนั้นยากไม่ได้ก้มยาก สบาย สบายขึ้นแต่น้ำฮ้อนขนาดคนมือนี่ มือนี่แดด
เออเดี๋ยวน้ำร้อน
แดดแห้ง
ทำเลย
เพิ่นเพิ่งปั่นมื้อเช้าเนี่ยนี่ ปั่นมื้อเช้านี่ก็แข็งอะไรนี่เนาะบ่อนบ่มีน้ำ แต่ว่าดินลมอยู่ อืม คือกระเดือกระตายเลยเหม็นเนาะ ถ้ามีน้ำหัดที่ เพื่อคือบ่สูบเข้าซะ นี่ทุกคน มามาเบิ่งว่าเพิ่นเสียจังใด
นั่งก็เด้อ
แม่เต๋อเจ้าไปแช่น้ำบ่
เออมันเพิ่นบ่ได้แซ่มันบ่
อ๋อต้องแช่น้ำก่อนเพื่อที่จะให้มันดึงง่ายแล้วก็ดึงออกแบบนี้เลย อืม
ดึงฮุบใส่กระจานนี่แล้ว
วิธีเอาไป อันโยนนะครับ ได้จักถาดอ่ะนะ
ได้สองค่ะ
ได้สองถาดตะกร้าหนึ่งฮะ ตะกร้านี่ผ่านสมรภูมิเป็นอย่างเออกระตากระตา
กะตากะตา กะตา กะตานี่บ่ได้ไปไส
บ่ได้ไปใส่ เอามาไว้ใช้อันนี้อย่างเดียว
มันเจ้าของบ่พาไปหาใด
อ๋อ บ่ได้คือบ่พามันไปเก็บเห็ดเนี่ย
บ่บ่ไปบ่ทัน
บ่หมานติ
<laughs> บ่มา
อืม
เลาะแต่บ้านนี่แหละ
รอแต่บ้านกระตานี่รอบ้าน
ค้นค้นเลาะกะตาบ่ได้
<laughs> อ๋อคนรอบบ้านนึกว่ากระตารอบบ้าน
หากินรอบบ้าน
นี่ครับเพิ่นเอา ก้าถาดใส่ กระตานะครับตะกร้าเนี่ยมันเป็นตะกร้าแบบตาห้างเหรอ กระตานี่น้อยไม่เนาะ
กระตาน้อยโอ้กับบ่น้อยได้ได้สองถาดแล้วเนาะ
อืมตามันไหม
สองร้อยปลายไปเด้ อันซ่องวันนั้นเนี่ยเหรอ แค่เขาได้บ่ได้นับ
อืมเราไปนับมันก็บ่ได้นั่นเลยเนาะ
ที่ตาย ที่ตายแดดเลยมันบ่ได้ค่อยออกแดดได้
อ๋อ ใครอยู่ดอกให้แล้วนาเขาเจ้าก็แล้วเจ้าจะสิเป็นอย่างไรเป็น
บ่เป็นหยังบ่ได้เด้อภารกิจยังเยอะเป็นอะไรไม่ได้เออ
<laughs> เนาะ อ๋อภารกิจยังเยอะอ๋อ นึกว่าอยากเป็นแล้วหนะ
โอ้อยากเป็นแล้ว
ก็ให้แล้วนาเพิ่นก่อนไหมเนาะ
ฮ้อนฮ้อน
นาเจ้าแล้วล่ะ
แล้วล่ะเด้
ใครแหละก็รับหารับจ้างรับวาน
หวานเอา หวานเอาหาก็ออกสองงานแล้วก็บ่มาอีกบ่ได้ดำมีแต่มาจะหวาน
เจ้าคือบ่โยนคือการซะ
พริกน้ำใหม่มาเลย
เอ
บ่โยนได้บ่มีคนพาเอ็ดบ่มีนั่นหวานแล้วก็แล้ว
มีคนพาเอ็ดตัวนี่เขาเจ้าพาเฮ็ดอยู่
โอ้ยอยู่อยู่เฮือนบ่มีผู้พอ
ง่ายเลยนี่ อ๋อมีผู้พาเฮ็ดติ กับพาลูกเฮ็ดเลยเนาะเท่าแล้ว
โอ้ยหลายภารกิจหลายแล้ว
<laughs> ออนไลน์ภารกิจล่ะ
มื้อแลง
เมนเตอร์ภารกิจเนี่ย
เอากัน
หาเลาะกิน
โอ้ยอย่าหาเว้า
โอ้บ่แม่น
ไปเก็บผักให้จิ้งหรีดได้รับสาวค่ะ
ฮักเด้อ
ผักบุ้งผักหอมผักอีหยังตำลึงให้จิ้งหรีดแล้ว
อ๋อ จิ้งหรีดแม่นเพิ่นจิ้งหรีด
เลี้ยงจิ้งหรีดค่ะอยู่
อ๋อเพิ่นเลี้ยงจิ้งหรีด
เอ้า
เจ้าขายให้เพิ่นบ่นี่
ขายให้บ้านสวัสดิ์บ้านโพงามนี่แหละ
อ๋อ
เขาซื้อกินซื้อไปแปรรูปอยู่ได้ละ
แม่เหรอ โอ้ เพิ่นธุรกิจเพิ่นนี่เนาะค้าชีวิตตัวนี้
ป่ะเฮียตั้มก็ซื้อน้ำอยู่เด้อมีตะตูมกับบ่
อ๋อ ค่อยบ่ฮู้เห็นเนาะ
ไก่แท้
แม่นเหรอ
โตใดก็ซ้ำหนูพี่นี่บึกเบกเนาะ
มีแต่ <laughs> โอ้ยซ้ำที่ก็บ่กล้ากินเลยเนาะ
ท้องต้นๆนะไก่ดากต้นนะ
อ๋อ จิ้งหรีดจิ้งหรีดก็มีผู้ใดอยากกินก็มาสั่งได้เด้อครับนี่
มีไก่มีจิ้งหรีดมีกบบ่ดา
มีกบอีก
มีแต่ไม่ขายกบเอาไว้กิน
ห่าน
กบมันยังสี่ไม่ใช่หนูพี่เลยนะกู
รถก็มีแต่ซ้ำที่นี่
เออ
หลายอย่าง
เดี๋ยวจักมื้อนี่ฮะ
สิบมื้อสิบมื้อ
พอดีสิบมื้อนะครับเพราะว่าเพิ่นเพิ่นแช่น้ำเนาะแช่น้ำแล้วขึ้นเร็ว นี่ครับทุกคน พามาเบิ่ง ชาวบ้านสวัสดิ์เนี่ยครับเพิ่น เพาะกล้าถาดโยนเอ็ดนาโยนจักรอบแล้วนี่ปีแรกอ๋อ
ปีที่สอง
ปีที่สองปีแรกหากได้เข้าหลายกว่าดำหยอหรือว่าจังเลย
ว่าได้หลายกว่าแล้วเนาะ
ได้หลายกว่าดำอีกหลายกว่าฝ่ายผายอีก
หลาย
อ๋อ
ห้องอยู่ข้างทางคุณนะ
อืม แล้วมันก็ซ้ำง่ายเนาะ จะเอ็ดถ่านมาโยนเลย
ประหยัดก่อน
ประหยัดกว่าทุกอย่างเนาะประหยัดเม็ดเข้าประหยัดแรงงานคนปกตินี่ถ้าดำนี่จ้างคนเท่าเลยนี่จังแล้ว สิบ เบิดมือหรือเครื่องมือ เครื่องมือค่าแรงจะเครื่องมือจักบาท สองร้อย เบิร์ดสองพัน โอ้ประหยัดลงมาเท่าไหร่ ประหยัดลงมาเท่าเลยนี่ ทบครึ่ง อันนี้พันสองไม่หน่อยนี่ แล้ว
ก็นั่งแล้ว
ทีมงานเจ้าของอีกกล้ากับบ่ได้จ้างลกบ่ได้นั้นเออ ลดลงโอ้ยสามเท่าหมดแล้วเนาะ ป่าเพราะว่าเราบ่ได้จ้าง
ก็ย่างนำหนทาง
บ่ได้จ้างลกก้าบ่ได้จ้างตกก้า นะครับ มันก็เลยถือการขนส่งขนย้ายก้ากับบ่ได้ทำ บ่ได้เปลืองหลายนะครับ เพราะว่าเพาะกับแป๊บเดียว รอสิบมื้อโยนนี่ครับ คือกระบวนการโยนกล้านะครับเอ็ดนาโยนนะครับ แถวนี้ก็เริ่มปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตนั้นจากดำเป็นผายจากผายเป็นโยน คือคนยังผายก็ยังผายอยู่คนยังดำก็ดำอยู่ แล้วก็คน โยนก็เริ่มหลายขึ้นนี่ครับ อันนี้คือเก็บภาพบรรยากาศนะ การทำนาโยนนะครับของไทยบ้านสวัสดิ์นะครับ มาให้เบิ่งนะครับ ว่า ประมาณนี้นะครับ ไปใส่กันเออเห็นคนลกก้าเห็นคนดำนาคน โยนกล้านะครับ ผมก็ มาแวะถ่ายให้เบิ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ อืมก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ กาเพิ่นในรถเพิ่นก็ยังเหลือหลายเด้ เพิ่นบอกว่าสองไร่นี้ เบิดประมาณ ร้อยห้าสิบฐานนะครับ คือประหยัด ทุกอย่างเลยเนาะเข้ากับ บ่เปลืองนะครับเข้ากาก นี่เนาะยังเหลือหลายอยู่นะ เบิดแล้วก็ไปเอาอีกนะครับก็พวกเกือบเครื่องละนะพอดีแรงกันแล้วเลย นะครับจ้างเครื่องมือสองร้อยนะครับทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ